คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ปาตุนมา40นะครับก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน V2 นะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับจัดไป ก็ขอไป แบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ10รอบนะไล่เบ็ดแบบโจ๊ะๆนะครับนะรู้เรื่องนะครับผมนะอ่ะไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนนะครับฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับผมวัยรุ่น มาได้มา4 free spin นะครับขอแบบสวยๆโจ๊ะๆนะฮะ โอ้โหเกินไป <laughs> โอเคนะครับ สวยงามครับผมอะไรต่อโอ้โห บักปอบเงยเกินไปวะนะ โอเคนะครับจัดกันต่อแบบโจ๊ะๆนะครับผมวัยรุ่นสวยครับ โอเคนะครับผมขอแบบเต็มคาราเบลนะครับ สวยงามครับเป็นไงเต็มคาราเบลนะฮะ โอเคนะครับผมสวยครับมาบก็ไปนะครับเต็มคาราเบลนะครับผมวัยรุ่น โอเคนะครับสวยงามครับโอ้โหโอ้โหเป็นไง โอ้โหเป็นไงโอ้โหเป็นไง <laughs> ว้าวรัวๆนะครับผม บักปอบเงยเกินไป โอเคนะครับ โอ้โห แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเกม PG นะครับก็ฝากไปกดติดตามช่องเกม PG ด้วยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามชื่อช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ข้างหลังไปด้วยนะครับคำว่า PG โอเครู้เรื่องนะครับ มาสวยๆหน่อย โอ้โหเกินไปวะนะ โอเคนะครับไปกันต่อสวยครับ เต็มคาราเบลนะครับผมเจอกันจังหวะนี้สวยงามครับสวย20โอ้โห อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ สวยพี่สวยนะครับ อ่ะโอเคไม่มีอะไรมาสวยๆเลยวันเนี้ย โลโอ้โหเอ้ยโลโอ้โห เกินไปวัยรุ่นบักปอบนะครับ <laughs> อ่ะโอเคสวย ขอแบบเต็มคาราเบลหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะไปดูกันต่อนะครับผมวัยรุ่น โอเค เต็มคาราเบลนะครับว้าวรัวๆ โอ้โหเหมือนจะตึงนะหลังๆเนาะโอ้โหเกินไป อ่ะโอเคนะครับก็ไปกันต่อนะครับอีก10รอบเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ ขอคนละ1ไลค์นะครับไม่ขอพูดเยอะเจ็บคอโอ้โหดูโล อะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคสวยงามครับ ไปกันต่อนะครับ10รอบเหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหโอ้โหขอสวยๆ <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ โลโอ้โหดู ตะโลมาอย่างสวยนะครับผมโอ้โห อ่ะโอเคโอ้โห สวยมาบก็ไปนะครับผมโอเคเต็มกระเบ้วนะครับ <laughs> น้ำตาจะไหลโอ้โห โบนัสมาไม่ตรงลายนะครับแต่ดีนะมีโล่มาต่อหน่อยนะครับอ่ะโอเค ได้โล่เมื่อกี้2ลายนะอย่างสุด อ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคน ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมจุกกลูหวานเจี๊ยบ